สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาให้ด้วยและท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์อัปเดตข้อมูลข่าวสารมาแชร์กันอย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ เอาล่ะ เชื่อว่าหลายๆท่านคงได้เห็นคลิปวิดีโอแล้วที่น้องหลิงน้องออมเดินทาง บินไปมาเก๊าแล้วก็ถึงเป็นที่เรียบร้อย ปลอดภัยดีนะคะ เรียกได้ว่าโอ้โห จะบอกว่า สนามบินเมืองคาสิโนแทบแตกเลยมะ หลายคนบอกว่าเฮ้ย ฉันไม่ได้เคยเห็นปรากฏการณ์ที่แฟนๆไปรับ ไอดอลที่สนามบินอย่างเงี้ยมันนานมากแล้วนะ แทบแตกแทบแตกคือเบียดกันจนเรียกได้ว่าน้องหลิงน้องออมแทบแบนอะ แล้วก็มีหลายช็อตที่เขาขำกันอย่างเช่น ช็อตที่น้องหลิงขึ้นประตูไปแล้วใช่ป่ะบนรถอะ แล้วประตูกำลังจะปิดแต่น้องหลิงเอามือกันไว้ บอกลืมลืม เขาบอก แม่ <laughs> แม่พัญญายังไม่ได้ขึ้นเลยเออเขาใช้คำนี้นะแม่พัญญายังไม่ได้ขึ้นรถเลยก็คือแม่ก้อยอะอุ๊ยลืมแม่ก้อยเขาบอกแม่ก้อยทำไมไงมาเดินช้ากว่าเพื่อนตอนแรกเห็นเดินนำหน้าไปก่อนเพื่อนแล้วทำไมตอนสุดท้ายแบบ มาอยู่ข้างหลังได้เนี่ยนะคะ ถ้าประมวลคนที่นั่งอยู่บนรถก็คือคุณดิวน่าจะได้ขึ้นเนี่ยพร้อมกับน้องออมแหละเพราะคุณดิวไปนั่งอยู่ข้างหลังใช่ป่ะส่วนน้องออมนั่งอยู่ข้างหน้าแต่ก็คือชิดในอ่ะว่าง่ายๆว่าชิดในก็คือมาถึงก่อนอ่ะ น้องหลิงก็นั่งต่อจากน้องออม แล้วก็แม่ก้อยค่ะตามปิดมาทีหลังก็เออเกือบลืมแม่ก้อยเนาะ ที่เห็นเห็นกันก็ งวดนี้ทีมไทย ก็มีคุณดิว น้องหลิงน้องออมแม่ก้อย แล้วก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงอีกสองคนนะ เออ ก็คือที่เขาลือกันว่าเป็นผู้จัดการน้องหลิงอะ แต่เขาบอกไม่ใช่นะเธอคนนั้นไม่ใช่ผู้จัดการ เขาบอกทำไมผู้จัดการน้องหลิงวันนี้ไปคล้ายๆไปช่วยทางน้องออม บอกเขาไม่ใช่ผู้จัดการน้องหลิง เคยเห็นกันใช่ไหม เป็นพี่ผู้หญิงอะที่ผมประมาณเท่าเท่าบ่า เออ เขาบอกนั่นไม่ใช่ผู้จัดการพี่หลิง ก็คือเป็นพนักงานช่องสามคนหนึ่งก็แล้วแต่ว่าทางช่องจะแบบเออให้ไปประกบใครอะไรอย่างเงี้ยได้หมดได้หมด เออนะ คราวนี้ก็มีประมวลภาพเหตุการณ์เนาะ ตั้งแต่ที่น้องหลิงเข็นน้องออมอยู่บนวีลแชร์เออน้องออมน่าจะปวดกระเพาะใช่ไหม บางคนไม่รู้ผู้ชายขำมากเลยบอกสงสัยน้องออมปวดประจำเดือนก็บอกไม่ใช่น้องออมปวดกระเพาะนะคะเป็นประจำที่น้องออมเคยเป็นนั่นล่ะโอ้แล้วมาปวดวันนี้เนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปแสดงแต่อาการคงดีขึ้นมาแล้วคะหลังจาก landing ไปถึงมาเก๊าเห็นตอนเดินออกมาก็รู้สึกสีหน้าอะไรดีขึ้นแต่พอมาเจอแฟนๆโอ้โหให้การต้อนรับ อุ่นหนาฝาคั่งอย่างเงี้ยตัวแทบแบนกันทั้งคู่เขาบอกตอนน้องออมเดินออกมาจากสนามบินที่มาเก๊าอ่ะคนยังไม่เบียดมากนะยังพอมีช่องให้เดินแต่พอน้องหลิงออกมาเท่านั้นแหละมันเบียดกันอีท่าไหนไม่รู้อ่ะโอ้มันมันดันกันมากเลยอ่ะกาดเอาไม่อยู่กาดเอาไม่อยู่ขนาดกาดตัวใหญ่ๆนะเกือบเอาไม่อยู่แต่สุดท้ายก็ได้ขึ้นรถไปอย่างปลอดภัยเขาบอกโอ้ยกระจกรถจะเบี้ยวไปแล้วมันเนี่ยคล้ายๆว่าประกบติดรถเลยอ่ะ เขาบอกเฮ้ยดูแล้วให้การต้อนรับแบบเฮ้ยน้องเขาฮอตมากเลยนะที่มาเก๊าอ่ะเทียบกับที่ฮ่องกงยังไม่ขนาดนี้อ่ะยังไม่ฮอตขนาดนี้เขาบอกเธอเธอดูขนาดสนามบินมาเก๊าซะก่อนเล็กกระติ๊ดเดียวเองคนไปไม่กี่คนก็เต็มสนามบินแล้วเขาบอกเฮ้ยฮอตเฮิร์ตอะไรกันล่ะฮอตก็อีกเรื่องแต่ว่ามันเกี่ยวกับระบบการจัดการอะไรอย่างเงี้ยเออซะมากกว่าอย่างฮ่องกงตอนนั้นถ้าเอจะไม่ผิดรู้สึกเขาไม่ให้เข้าสนามบินนะเออแล้วก็เห็นคนจีนเขาเขียนนะเขาบอกว่าฮ่องกงอ่ะเขาจะไม่ให้มีการต้อนรับใครก็ตามในสนามบินถ้าจะต้อนรับก็คือออกมาข้างนอกที่เราจะได้เห็นภาพกันไงคะเขาจะได้เหมือนเขามีมีตีเส้นไว้นะคือกั้นเชือกไว้อะใครจะไปถ่ายรูปไปดักรอที่หน้าสนามบินใช้คำนี้นะหน้าสนามบินเขาไม่ให้เข้าไปข้างในนะแล้วเห็นเขาบอกกันนะว่าน้องหลิงน้องออมตอนฮ่องกงอ่ะได้ออกมาทางช่องทางออก วี ไอ พี ไม่ใช่ออกแบบธรรมดา จัดช่อง วี ไอ พี ให้ออกแล้วเขาก็จะเป็นการอันรู้กันนะคะในหมู่ผู้สื่อข่าวอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะมาดักถ่ายรูปตอนที่ออกจากสนามบินก็ต้องมารอจุดนี้เขามีจัดที่ไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก็เลยจะไม่มีการมาดันดันกันแบบโอ้โหเกือบจะใกล้ชิดเนี่ย ศิลปินขนาดนี้เขาบอกแต่ทางมาเก๊าเนี่ยสนามบินมันเล็กมากใครเคยไปมาเก๊าคะเอยังไม่เคยไปเลยอ่ะมันเล็กเลยเหรอเออเล็กขนาดนั้นเลยใช่ไหมเขาบอกเล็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 กเออเขาย้ำเลยอะว่าเล็กมากนะแล้วก็เลยเนี่ยมันก็เลยเกิดแล้วก็บวกกับระบบการจัดการมันไม่มีช่อง วี ไอ พี อ่ะก็หรือว่าสนามบินมันเล็กมากจนไม่มีช่องไม่มีประตูไม่มี exit ทางออกของ วี ไอ พี มั้งน่าจะอย่างนั้นนะก็เลยเนี่ยแหละค่ะก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ถามว่าผู้ชมดูแล้วเป็นไงเขาบอก มันก็ฮอตก็จริงแต่ก็เรื่องความปลอดภัยน้องก็อีกอันนึงก็กลัวว่าเขาบอกเธออย่าไปเบียดน้องมากนะเดี๋ยวน้องเขาวันหลังไม่กล้ามาแล้วนะไม่รู้ด้วยนะคะก็เอาเป็นว่าน้องหลิงน้องออมก็คงดีใจแหละเพราะเห็นน้องออมก็ควัก ควักไม่รู้มือถือหรือกล้องอ่ะขึ้นมาถ่ายเลยใช่ไหมไม่รู้ Oppo ป่ะไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้กล้องละมั้งนะน่าจะเป็นกล้องมากกว่าถ่ายเลยว่ามีคนมารอรับแน่นขนาดไหนอ่ะ หลายคนแซวละเอียดมากเลยนะแม่จีนต้องบอกเขาบอกตอนฮ่องกงอ่ะพี่หลิงอ่ะเป็นคนเอากล้องขึ้นมาถ่ายแฟนๆไปรับสนามบินพอมาเก๊าก็เป็นหน้าที่น้องออมใช่ไหมมาถ่ายเขาบอกแต่ยังไม่เห็นผลงานของทั้งคู่เลยว่าถ่ายออกมาเป็นไงสงสัยทั้งสองคนจะรอพร้อมกันแล้วมา ถ่ายทอดหมายหมายถึงว่าเอามาเผยแพร่พร้อมกันหรือเปล่าเพราะยังไม่เห็นเลยไงว่าทั้งคู่ถ่ายออกมาแล้วเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยสงสัยจะรอแบบเผยแพร่พร้อมกัน เขาก็แซวกันน่ะนะคะเรียกได้ว่าสร้างความคลึกครื้นครื้นเครงขึ้นมาเลยหลายคนเนี่ยไปรอน้องหลิงน้องออมคือบินมามาเก๊าตั้งแต่น้องหลิงน้องออมมาวันนี้ใช่ไหมเขาไปกันเขาไปมาเก๊ากันไปรอตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ทำไมต้องไปก่อนก็คือวันนี้ก็คงกะจะมาสนามบินเพื่อมารอน้องหลิงน้องออมต้อนรับที่สนามบินนี่แหละเทใจให้เลยนะ หลายคนบอกว่าเธอมาเช็คอินยังฉันทำบิลบอร์ดป้าย แอล อี ดี อะไรอย่างเงี้ยแบบบิลบอร์ดขึ้นตามสถานีต่างๆสถานที่ต่างๆในมาเก๊าว่าพวกเธอไปเช็คอินกันยังแต่ละที่อ่ะเนี่ยค่ะแล้วเขาก็รวบรวมมามีอย่างนี้เลยคือใหญ่นะใหญ่ไหมก็ใหญ่ ก็อบอุ่นค่ะเป็นน้องหลิงน้องออมก็ยิ้มแก้มปริอ่ะแฟนๆทำให้ซะอย่างนี้นะ คราวนี้หลายคนได้แต่หวังใจว่าวันแฟนมีตจริงก็คือวันพรุ่งนี้แล้วเนอะคงจะมีระเบียบการจัดการให้มันดีกว่านี้ของงานเจ้าของงาน organizer เนอะ เพราะว่าไม่งั้นได้เบียดกันแทบแตกแน่ๆหลายคนเริ่มคิดแผนการว่า น้องหลิงน้องออม พักอยู่แถวไหนอะ แถวนั้นมีโรงแรมมะเดี๋ยวฉันจะไปประมาณว่าไปขอเช่าโรงแรมอยู่ใกล้ๆประมาณว่าสนามบินอะเขาไม่เห็นน้องหลิงน้องออมเลยคือไม่เห็นคนมันเบียดกันมากก็เลยกะว่าจะไปดักแถวแถวโรงแรมน้องประมาณว่าบอกไม่รบกวนนะไม่รบกวนน้องประหนึ่งว่าแบบเดินวนวนเวียนเวียนอยู่แถวอาจจะแถวแถวโรงแรมที่น้องอยู่แถวนั้นเผื่อบางทีน้องเขามีลงมาจากโรงแรมมาเดินเล่นอะไรแล้วก็แบบเออบังเอิญเจอกันโดยไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกแต่ไม่รบกวนน้องนะไม่รบกวน เขาบอกเธอถ้าเธออยากจะเจอน้องหลิงน้องออมอ่ะเธอก็ไปแย่งตั๋วแฟนมีตให้ได้ดีกว่านะอย่ามาทำอย่างนี้เลยเดี๋ยวมันรบกวนน้องเขา นะหลายคนบอกโอ้ทำไมที่เมืองไทยก็ไม่เห็นจะแน่นอะไรขนาดนี้อ่ะนะบอกโอ้เธอเมืองไทยเขาจัดการดีนะไม่ใช่ว่าไม่แน่นนะไม่ใช่ว่าไม่ฮอตฮอตสุดๆแต่ว่าคนไทยอ่ะประมาณว่ามีระเบียบวินัยถ้าไปรอที่ตึกเตยอ่ะก็จะต้องคล้ายๆว่านั่งรอตรงพื้นอ่ะเออเขาบอกเขาเป็นระเบียบนะเมืองไทยแล้วก็สนามบินที่เมืองไทยอ่ะจะว่าไม่ได้นะสนามบินใหญ่มากก็คือหมายถึงสุวรรณภูมิเราอะค่ะใหญ่มันก็เลยดูเหมือนไม่เบียดไงแต่จริงๆคนเยอะไหมเยอะนะเออใครเคยไปรับไปส่งน้องหลิงน้องออมที่สุวรรณภูมิมะมันมันเยอะไหมแต่ว่าด้วยสถานที่ที่มันใหญ่มันก็เลยดูไม่แออัดอย่างนี้หรือเปล่านะคะแต่เอเคยเห็นพวกศิลปินเกาหลีเวลามาก็มีจัดที่ทางไว้ให้เรียบร้อยนะมีกั้นชงกั้นเชือกอะไรก็มีนะไม่แบบไม่เบียดเบียดอะเออหลายคนบอกว่าไม่เห็นภาพอย่างนี้มานานแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าพอหลังๆเขาเริ่มรู้มาตรการในการรักษาความปลอดภัยศิลปินน่ะก็จะมีการกั้นเชือกแล้วก็เว้นระยะห่างระหว่างศิลปินกับแฟนๆที่มาต้อนรับหรือเปล่าคะก็เลยอาจจะดูไม่แออัดขนาดนี้ใช่ใช่ไอ้รูปที่มันแออัดสมัยเนี้ยเอเคยเห็นตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็คือหลังๆเขาจะเป็นระเบียบเรียบร้อยกันแล้วเนอะแต่ละที่แต่มาเก๊าโอ้โหแตกค่ะแตกสนามบินแทบแตกนะหลายคนตั้งข้อสงสัยว่ามีแฟนๆผู้ชายไปรับบ้างหรือเปล่าวะเหมือนได้ยินเสียงผู้ชายแทรกมาเพราะว่าเท่าที่ประเมินด้วยสายตามีแต่แฟนคลับผู้หญิงอะเขาบอกผู้ชายลองมาสิได้โดนรองเท้าส้นเข็มเหยียบเหยียบเหยียบแบบเหยียบเจ็บแน่นอนอะคือเจอกองทัพรองเท้าส้นเข็มเหยียบอะก็คือส่วนมากจะเป็นผู้หญิงเขาบอกผู้ชายมีไหมมีมีกลุ่มชายแท้มีนะคะแต่ก็นั่นแหละส่วนมากเป็นผู้หญิงแต่ถ้าเมืองไทยกลุ่มชายแท้ก็มีเนอะแต่กลุ่มชายแท้คงไม่ได้มาตามรอรับรอส่งสนามบินมะหรือป่ะฟีลลิ่งอย่างนี้มันส่วนมากเป็นส่วนมากเป็น เอฟ ซี ผู้หญิงจะชอบทำอ่ะเออนะแล้วก็มาถึงแม่ดิวเขาก็ให้สังเกตบอกอ๋อแม่ดิวโพสต์เนี้ยใน ไอ จี ละมั้งคะเนี่ยเอามาลงเขาบอกโอ้ขำเนาะคุณเชอรี่ไม่มาหรือว่ายังไงตามมาทีหลังหรือเปล่ารอลุ้นคือคุณดิวเป็นอีกคู่ที่เขารอลุ้นเขาบอกโอ้ยค่ะคุณเชอรี่ก็ไม่คบขาเดมันไม่คบคู่อ่ะตอนฮ่องกงสนุกสนุกสองคู่หวานชื่นใช่ป่ะอันนี้เหลือคู่เดียวคุณดิวก็เงาเงาอะเดนะรอชมกันเหมือนกันคุณดิวหลายคนโอ้ยคุณดิวเกิดเลยค่ะคนจีนชอบก็บอกแล้วหน้าคุณดิวอย่างเงี้ยสเปคคนจีนเลยแหละหน้าสวยๆใจดีใจดีสวยขาวอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วใจดีอย่างเงี้ยโอ้โห คนจีนก็ลุ้นนะ ลุ้นกับคุณเชอรี่ ขำๆค่ะ ขำๆ เนาะ ก็โอ้ย ก็เรียกได้ว่าดีใจแทนน้องๆด้วยนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันว่าพรุ่งนี้วันแฟนมีตจริงอะ organizer เขาจะจัดการอะไรให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่านี้ไหม คิดว่าน่าจะนะ เพราะว่ามาเก๊าก็เจริญแล้วเหมือนกันใช่ไหม แต่อาจจะไม่เท่าฮ่องกง ฮ่องกงนี่เขาโอ้โห แต่ก่อนก่อนจะคืนไปให้ประเทศจีน โอ้โห ฮ่องกงนี่ อยู่แถวหน้าของเอเชียเลย ตอนนี้ก็ยังแถวหน้าไหมก็ยังแถวหน้าแต่ ดูเหมือนประเทศจีนแผ่นดินใหญ่เขาลดบทบาทฮ่องกงลงตั้งแต่ตอนนั้นที่ประท้วงใหญ่ที่ฮ่องกงอ่ะ ก็เลยคล้ายๆลดความสำคัญลงแล้วก็ไปโปรโมทเซินเจิ้นแทนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่ายังเจริญไหมยังเจริญนะฮ่องกงแล้วก็มาเก๊านี่ออกจะเงียบกว่าฮ่องกงเนอะ เน้นว่าแบบเออใครอยากจะไปเล่นคาสิโนก็ไปนะ แล้วก็ต้องกินทาร์ตไข่ใช่ไหมของขึ้นชื่อเขา เออ คนไทยคนไหนที่ไปตามน้องถึงมาเก๊าบ้างมาแชร์ข้อมูลกันได้นะ แต่หลายๆคนเห็นแล้วหวั่นใจแทนใช่ป่ะแบบโอ้โห เบียดมากอ่ะ น้องไม่แบนแล้วหรอ น้องออมยิ่งไม่สบายอยู่ด้วยอ่านะอ่านะ ก็เดี๋ยวว่ามี feedback อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมา แจ้งกันให้ละกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมแชร์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ